ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับหมูน้ำดิ้งครับ นี่เที่ยวแรกหัวเช้าวันที่ 8 ย้ายยันมาครับ ยันมาไปบ้านฉาง เที่ยวแรก เที่ยวแรก ตอนนี้เราอยู่สายแตง สายแตงอยู่พื้นที่เขาตรีดครับ ย้ายยันมาไปบ้านฉางเลยเดี๋ยว ไปบ้านฉาง ไปบ้านฉาง ไม่ใช่บ้านฉางระยองนะพี่น้อง บ้านฉางเขาตรีดเหมือนกันนี่ ไอ้รถแบ็คโฮเล็กนี่ แบ็คโฮเล็กนะพี่น้องนะ ถ้าว่าเราขึ้นไอ้ท้ายเป็ดนี่ ขึ้นท้ายลาดนี่ ต้องไอ้นั้นเลย ต้องเอาใบมีดไว้หลังนะ แต่ถ้าว่าขึ้นรถดัมป์ ขึ้นหรือว่าขึ้นไอ้รถดัมป์นี่มันต้องเอาใบมีดไว้หลังครับ เพราะว่าไอ้นู้นมันรถดัมป์มันจะสูงกว่า ส่วนอันนี้มันจะต่ำกว่า ไหนวะ ขึ้นแบบไม่ค้ำท้ายแน่ครับแบบนี้ เพราะว่าเราขึ้นรถดัมป์นะพี่น้องนะ ต้องเอาใบมีดไว้หลังนะครับ เพราะว่ารถดัมป์มันจะสูง เพราะใบมีดมันจะช่วยค้ำได้ครับ แต่ถ้าว่าขึ้นท้ายลาดแบบนี้ เอาใบมีดไว้หน้านี่มันจะดีกว่าครับ เวลาลงมันใบมีดมันได้ไม่ปักนะพี่น้อง เที่ยวแรกไปก่อน เที่ยวแรก กลับมาถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วบ้านฉาง ฮะ โอ้ <laughs> มาถึงแล้วบ้านฉาง <laughs> นี่ครับหน้างาน ถมดินในคานนี่ ถมดินในนี่ครับ ก็ทำบ้าน แต่เดี๋ยวหกล้อมา หกล้อวิ่ง เดี๋ยวได้น้ำตั้งปีดิ รายการนี้เบียร์ต้องรถ ไอ้ยา <coughs> จะมาแลตอนลงครับ ยันมานี่ต้องยอมรับนะครับว่าปั๊มมันแรงจริง เครื่องมันก็ได้ ตัวเดินนี่สุดยอดเลย ตัวเดินพี่น้อง ตัวเดิน โอ้ แรงจริงครับ ยันมานี่ ไม่ใช่ว่าเราพูดไอ้อย่างอื่นไม่ดีนะครับ แต่ว่ามันดีกันคนละอย่าง แต่สำหรับยันมาผมว่านะ ความคิดผมนะ ผมว่ายังหรอยกว่าคูโบต้าเลย เครื่องแรกมันเงียบหวา ซึ่งมันตัวเดินแรงหวา นี่ขนาดรถมือสองครับ ไม่ใช่รถใหม่ ความคิดผมนะ แต่ว่ามันรักมันชอบมันไม่เหมือนอยู่แล้วพี่น้อง มันรักชอบไม่เหมือนกันครับ ก็แล้วแต่ใครรักใครชอบอะไรพิจารณาเอาเอง แต่ผมว่าผม รถเล็กกันนะ ผมว่ายันมานี่แน่นอนกว่าเพื่อนเลย ต้มเด่น <laughs> สตาร์ทเครื่องเลยนะ เห็นไหม ได้ยินเสียงเครื่องไหม เงียบกริบเลยครับ ระบบภายในเก่งนี่ ระบบภายในของเก๋งนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ ทำมาสวยมาก น้ำหนักตอนนี้ประมาณ 5 ตันกว่าครับ รูดไปเลย รูดไปเลย โอ้โห คนที่เขาขึ้นลงทุกวันนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ แปลงไปเลยพี่น้อง แต่ถ้าเหมือนเรานี่ แปลงไม่ได้ครับ เสียว ระบบถอดบุ้งกี๋ก็ทำมาแบบว่าถอดไอ้หัว มันมีหัวถอดอยู่ครับ ไม่ต้องดึงสลักออกครับ ไอ้ตัวนี้ราคาก็ประมาณล้านกว่าเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าล้าน 6 ล้าน 7 หรือล้าน 8 นะครับ รถใหม่นะครับ รถใหม่ล้านกว่าครับ เดี๋ยวผมไปกลับหัวรถก่อนครับ เอาท้ายเป็ดไปกลับรถก่อน เดี๋ยวคุยเรื่องไอ้คลิปรถแบ็คโฮที่ดินถล่มนะพี่น้องนะ ขออนุญาตพูดกลางนะ คือไอ้คลิปนั้นคอมเมนต์ถามกันมาเยอะนะ แต่ว่าผมมันไม่กล้าตอบ เพราะว่าเขาให้อนุญาตให้ถ่ายนะครับ แต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้บอกว่ารถใครอยู่ที่ไหนยังไงแบบไหน เขาไม่อนุญาตให้พูดนะครับ หรือถ้าใครอยากสงสัยอะไรยังไงก็หลังไมค์ครับ โทรมา ในคลิปมันผมไม่กล้าบอก ของไอ อีกช่องหนึ่งเขาก็ไม่บอกครับ เพราะว่าเขาสั่งไว้เหมือนกัน คือห้ามบอกนะครับว่ารถ ของใครที่บ่อดินอะไรที่ไหนยังไง เขาไม่ให้บอกนะครับ ผมก็เลยไม่กล้าบอกเลย ใจผมนะผมอยากจะตอบนะครับ อยากจะบอก เดี๋ยวหาว่าผมยิงนะครับ ผมไม่ได้ยิงนะครับ แต่ว่า เราเขาอนุญาตให้ถ่ายก็บุญแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันเดี๋ยวเขา ความเสียหายมันอยู่ที่เขาแต่ว่า ความซวยมันอยู่ที่เรา มีอะไรขึ้นมาบงล่อแน่ครับคนไทย รัดดวงล่อ โดนเต็มๆครับ เราอยากเหมือนกันครับ อยากพูดนะอยากบอกว่าอะไรยังไงครับ แต่ว่ามันบอกไม่ได้ครับ ใครอยากจะรู้ยังไงก็ หลังไมค์ได้ครับ แต่ว่ามันต้องมีรายละเอียดคนที่ว่าผมไว้ใจนะผมถึงบอกนะคนที่ไม่ไว้ใจผมก็ไม่รู้จักคือไม่บอกครับบอกไม่ได้ คือ เดี๋ยวผมโดนเล่นครับอีกช่องหนึ่งก็โดนนะครับไม่ใช่แต่ผม ต้องพาเพื่อนให้รอดเหมือนกันนะครับ เราไปบอกสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ คือ อะไรเขาเสียหายเดี๋ยวเขาไปเอาอะไรขายกันพี่น้องเอาอะไรไปขายเดี๋ยวของเขาเสียหาย แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลงเกี่ยวกับรถกันนั้นแหละแต่ว่ามันจะเป็นใน เกี่ยวกับเรื่องความรู้เรื่องอะไรของรถแบ็คโฮแคทนะครับแล้วก็อันไหนที่ใช้ได้ยังไงแบบไหนราคาเท่าไหร่แล้วก็ ที่ว่ายังใช้ได้เรื่องราคา อะไรมือสอง เพราะว่าผมไปเจอ เจ้าพ่ออะไรรถแบ็คโฮเลยครับมาจากสามโคกปทุมธานีครับ คือของแกมีทุกรุ่นเลยครับอะไร ไม่ว่ารุ่นนั้นรุ่นไหนรุ่นอะไรนะครับของแกมีทุกรุ่นเลยครับเดี๋ยวผมจะ ใส่รูปในเฟซไว้ให้แกครับ แต่ว่า ให้ลองติดต่อกันเอาเองนะพี่น้องนะ ของแกนี่คือชัดเจนเลยพี่น้องมีอะไรทุกรุ่นครับทุกยี่ห้อเลยครับรถแบคโฮ คือไม่ใช่ตั้งแต่รถแบคโฮครับรถอื่นด้วยครับรถหนาเครื่องจักรหนักกัน อยู่สามโคกปทุมธานีครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดเรื่องไอ้ ราคาอะไรมือสองของแก๊สด้วยครับที่ว่าผมไปถ่ายมาวันก่อนครับใครที่ว่าสนใจก็ลองเดี๋ยวเข้าไปดูได้ครับ แต่เรามาถามว่าอยู่ที่ไหนยังไงอะไรแบบไหนก็ไม่สามารถบอกได้ครับเพราะว่าเราต้องปิดให้เขาด้วย โอเคครับเดี๋ยว รู้เรื่องนะพี่น้องนะ ไม่ได้ยิงครับผมก็อึดอัดเหมือนกันถามมา โดนด่าก็โดนด่าแล้วครับ โอเคครับ อ๋อ มีอีกนิดนึงที่ถามมาว่าคนขับเป็นยังไงบ้างนะ คนขับไม่เป็นอะไรนะครับคนขับปลอดภัยดีเพราะว่า รถก็จอดเสียอยู่นะครับจอดเสียอยู่เลยไม่ได้ซ่อมนะครับ ช่างมาดูแล้วก็เขากำลังหาอะไรมาเปลี่ยนนะครับแต่ว่าไม่ทันนะครับดินมันพังซะก่อน คือรถมันจอดเสียอยู่ครับรถ แล้วก็ ช่างก็มาดูแล้วนะครับแล้วก็เขากำลังไปหาอะไรนะครับอะไรมาเปลี่ยนให้นะครับ แต่ว่ามันไม่ทันจริงๆพี่น้อง มันสู้ธรรมชาติไม่ได้ครับ ธรรมชาติมันแรงกว่า ส่วนคนขับไม่เป็นอะไรนะครับแกสบายดีครับแต่ผมก็ไม่รู้จักนะว่าใครขับอยู่ครับรถนั้น ผมก็ไม่รู้จักว่าใครขับอยู่นะครับแต่ว่าแกสบายดีนะครับ คือคนขับไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะว่าตอนที่ดินพังรถจอดเสียอยู่คนขับไม่อยู่นะครับ คนขับน่าจะอยู่ที่บ้าน รถไม่ได้ทำงานและดินพังครับรถจอดเสียอยู่ คือ คนขับปลอดภัยดีครับ แต่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าใครก็ขับนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับ เมื่อก่อนน้องชายผมมันขับอยู่นะครับไอปีที่แล้ว ที่ผมเคยถ่ายคลิปอยู่ ต่อมาก็ไม่รู้แล้วว่าใครเป็นคนขับ
08
อืม
นี่มาร์เก็ตต่อที่10
อืมอืม โอ้
มีอะไรฮะอาคารอะไรฮะได้ก็ ร้านในพันธมิตรมาร์ค
อืม
เนี่ยหน้าร้านตอนนี้นี่ที่ร้านตอนนี้
ครับ
กันนี้ที่แรกตัดไปได้เลยนะรถ
อืม
300ตัดไปได้มาถึงเวลามันตัดไม่ไป
อืม
ต้องตรงนี้ รถน้ำก็มี
อืม
ไอ้กันนี้จะห้องเอา307สองเราไอ้ที่พ่นช่องตัวอะไรไอ้
ไหน
ที่การตรงนั้นแต่จบมันได้ไปที่ได้นะที่นั้น
เว้ยมาเราเคยไปเล่น
มัน
ได้
มันธรรมดาเราต้องห้ามต้องเดียวอ่ะ
แต่นี่ก็ไปต่อสองเราเลยต้องเป็นรถน้ำ
เราต้องโลเร็วใช่ไหมเกียร์รู้ไหม
น่าจะมีอะไรรถน้ำ
เกียร์แล้วนะ
ครับ เฟซผีใต้เอสไปก็ได้
ครับเดี๋ยวว่องไปตักไป
อะไรตัก ลงเรื่อยๆก็เราลุกนั่นบันเทิง
ครับ
แต่ดาวก่อนมานี่แหวฟังเพลงเลย
อ๋อ
เพื่อนนั่งบิวเซียอยู่ที่ว่าง
อืม
บอกลุงรังจังแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ขึ้นลุงรัง
อืม <laughs> แต่ว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ว่ารถแบคโฮมันเสียนะเราก็พูดเยอะไม่ได้ครับพี่น้องเดี๋ยว ช่างที่อยู่เขาเสียนะครับเดี๋ยวเขาเสียนะครับ เราก็พูดไปทำเนื้อภาพนะครับเพราะว่า รถมันจอดเสียจริงครับแล้วก็ช่างกลับไปเอาอะไรนะครับรถมันแบคโฮมันทำมันไม่ได้ครับมัน ระบบไอ อะไรอ่ะเขาเรียกว่า ไม่รู้ว่าฝาสูบหรือว่าอะไรมันมีปัญหานะครับ รถผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้เพราะว่า บางคนว่าระบบไฟมีปัญหารถทำงานไม่ได้ อีกคนบางคนว่ารถน่าจะเทอร์โบมีปัญหา อีกคนนึงว่ารถน่าจะฝาสูบมีปัญหา ระบบไฟฟ้า ไอตัวครอบฝาสูบมันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรปะเก็นอะไรไม่รู้ครับมีปัญหา แต่ว่ารถมันมีปัญหาจริง ๆ ครับ แต่ว่ามันยังไงอ่ะมันทำงานไม่ได้เลยพี่น้อง วันนี้ช่างเขาก็มาดูแล้วเห็นว่าช่างมาดูแล้วก็มาปลดไอ้อะไรไปซ่อมแล้วก็ไม่รู้แล้วก็รออะไรอยู่นะครับ สั่งอะไรมาแล้วก็รออยู่ แต่ว่าไม่ทันการนะครับ ธรรมชาติลงโทษ <laughs> หยอกหยอกหยอกอยากลดแล้วอันผมว่าหรอเฉยๆไม่ได้ทำเรื่องครับนะมันผิดพลาดกันได้ครับคนเราช่างเขาก็ทำสุดความสามารถเลยครับ มันอยู่บางทีมันอยู่ที่ปัจจัยด้วยนะพี่น้องนะรถมันจะซ่อมช้าซ่อมเร็วหรือว่า ไม่ได้ซ่อมยังไงอะไรแบบไหน มันอยู่ที่ปัจจัยด้วยครับ มันอยู่ที่ว่ามันนี่มันนี่ <laughs> โอเคคลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวดูรถไปคุยกันมาตะมันต่อครับ เดี๋ยวหกล้อมาเทดินครับ เดี๋ยวหกล้อมาเทดินหกล้ออยู่แล้วก็ผมก็รอย้ายไอ้ XCMG อยู่ครับ แต่ว่าคนขับหน้ายังไม่มาครับ รอต้องรอก่อนครับ รออยู่หน้างานนี้ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องมาพายันมากลับบ้านด้วยครับ โอเคคลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ